งานแถลงข่าว VIKTAS Moving Forward สองพันยี่สิบห้า Call Out CartiZol The Ideal Atelocollagen บริษัท วิคตัส เอเธอนั่ม จำกัด นำเทรนเปิดตัวคอลลาเจนรักษาข้อเข่ารายแรกรายเดียวในประเทศไทย แถลงข่าวเปิดงานและแสดงวิสัยทัศน์องค์กรในหัวข้อ VIKTAS Moving Forward สองพันยี่สิบห้า Call Out CartiZol The Ideal Atelocollagen โดยคุณพีบงภัค ธนมาประสิทธิ์ ซี อี โอ บริษัท วิคตัส เอเธอนั่ม จำกัด และได้รับเกียรติจาก มิสเตอร์ ซองยงคิม ซี อี โอ of CELLONTECH และ มิสเตอร์ David Han Director of CELLONTECH ตัวแทนบริษัทผู้ผลิต CartiZol AteloCollagen ร่วมกล่าวแสดงความยินดีและแสดงวิสัยทัศน์องค์กร รวมไปถึงเภสัชกรกวิน สมิตินนท์ร่วมบรรยายในหัวข้อ Behind and Beyond Collagen Based Treatment
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีบงภักธนามาประสิทธิ์นะคะ ซี อี โอ และกรรมการบริหารบริษัทวิคตัสเอทานัมจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงไฮเทคโนโลยีชั้นนำจากทั่วโลกนะคะ เราเปิดดำเนินธุรกิจมามากกว่า ห้า ปีแล้วนะคะ มุ่งเน้นไปที่สินค้าไฮเทคโนโลยีที่จะมาช่วยคุณหมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในการรักษาคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพสูงปลอดภัยและราคาสมเหตุสมผลค่ะนะคะ และสำหรับวันนี้เรามานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่คือ CartiZol เป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษที่ช่วยรักษาโรคอาการข้อเข่าเสื่อม และบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา ซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันทุกท่านก็จะทราบว่านะคะ ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดและจริงจัง และสินค้านี้นะคะ CartiZol จะเป็นคำตอบใหม่ที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะส่งเสริมการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนใหม่ ซึ่งแก้ปัญหาได้ตรงจุด ดังเช่นที่ท่านได้รับฟังจากคุณหมอและผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์มาระยะหนึ่งแล้ว นี่เป็นประสบการณ์จากเมืองไทยนะคะ คุณหมอในเมืองไทย และในต่างประเทศมีการใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยค่ะ ก็อยากจะเรียนฝากสื่อมวลชนนะคะ และผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่และคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆ ช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปไปสู่ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ผู้ที่เห็นผู้ที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม คือผู้ที่ไม่ได้เคยมีอาการของการเจ็บเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทุกข์ทรมานแค่ไหน บางคนต้องนั่งรถเข็น บางคนต้องไม่กล้าลงจากเตียง เพราะว่าเจ็บปวดและทรมาน ช่วยบอกเขาว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น แล้วก็มาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ เหมือนอย่างท่านที่ในคลินิกได้มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ
ผมนาวาอากาศโทนายแพทย์เอกพงศ์โกมลหิรัญนะครับ เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกนะครับ โรงพยาบาลที่อยู่ประจำหลักๆก็คือธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ แล้วก็งานหลักของผมก็คือรักษาคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมเลยนะครับ โดยเปิดเพจที่เรียกว่า Happy Knee by ดอกเตอร์เอกพงศ์นะครับ ซึ่งจะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนไข้เอ่อเกี่ยวกับการรักษาข้อเข่าเสื่อมหลากหลายนะครับ ทั้งแบบผ่าตัดและไม่ต้องผ่าตัด และหลักๆเลยก็คือจะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าการซ่อมเข่านะครับผมเอ่อ งานจริงๆแล้วผมคือเป็นหมอผ่าตัดนะส่วนใหญ่แล้วคนไข้มาเนี่ยก็จะเป็นระยะสุดท้าย คือปวดเข่ามาก เข่าเสื่อมมากจนต้องผ่าตัด คือขั้นสามขั้นสี่ไปแล้วนะครับ การผ่าตัดของผมเนี่ยก็จะแตกต่างจากการผ่าตัดของโรงพยาบาลทั่วๆไปที่ โดยทั่วๆไปจะเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนเข่านะครับ แต่ของผมเนี่ยก็จะทำเรียกว่าการซ่อมเข่า ซึ่งซ่อมเข่าก็คือการรักษาเข่าเสื่อมแบบไม่ต้องเปลี่ยนทั้งข้อนะครับ คือจะเก็บลูกสะบ้าเอาไว้ เก็บเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลัง ทำให้เข่าเนี่ยเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับ ซึ่งผลการรักษาซ่อมเข่าก็จะดีกว่าการเปลี่ยนเข่าอย่างชัดเจน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ผ่าตัดซ่อมเข่านะครับ เพราะว่าคนที่เป็นน้อยหรือแม้แต่ขั้นคนที่เป็นมาก แต่ว่ามีความไม่พร้อมในการผ่าตัด มีโรคประจำตัวเยอะ มีงบประมาณที่ไม่ถึง หรือยังไม่ถึงเวลาที่จะผ่าตัดซ่อมเข่าเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคอลลาเจน CartiZol เป็นการฉีดรักษา ซึ่งจากที่ผ่านมามีประสบการณ์ตรงนะครับ ก็คือประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว ผลการรักษากับคนไข้กลุ่มนี้ที่ได้รับการฉีด CartiZol เนี่ยครับ ก็ได้รับผลที่ดีทั้งในแง่ของอาการเจ็บปวดลดลงการทำงานของข้อเข่าดีขึ้นคุณภาพชีวิตประจำวันก็ดีขึ้น และก็ยังไม่เจอผลภาวะแทรกซ้อนใดๆทั้งสิ้นครับ
ผมเป็นตัวแทนของ New Life Clinic นะครับแล้วก็โอโซนนะครับ ซึ่งมีสาขารองรับทั่วประเทศประมาณ สิบสอง สาขานะครับ ก็เราได้ใช้แล้วนะฮะ แล้ว ผล ดีมากๆ เกินคาด คนไข้สามารถที่จะไม่ต้องแบบพักฟื้นตัวนานๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เลย หลังฉีดเสร็จแล้วคุณกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องมีอาการปวดอะไร หลังจากนั้นมาอาการค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โดยที่คลินิกของเราเนี่ยสาขาทั่วประเทศอยู่แล้ว แล้วเราต้องการให้คนไข้ของเรากลับไปใช้ชีวิตที่ที่ดีและเร็วที่สุดเหมือนปกติที่สุดนะฮะ ดังนั้นตัวนี้ผมว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ มากๆเลยครับ
ปัทมาเหล่าวัฒนานะคะ เป็นตัวแทนคลินิกของบางกอก Advanced Clinic นะคะ อยู่ใจกลางเมืองค่ะ สุขุมวิทยี่สิบสี่ ง่ายๆ คือติดกับเอ็มโพเรียมค่ะ รถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ง่ายๆนะคะ คลินิกเราเนี่ย ดูแลโดยหมอท่านเดียวเลยค่ะ เป็นหมอกระดูกและข้อเป็นหมอผ่าตัดค่ะ แต่การดูแลของเราเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่วิธีธรรมดา จนถึงการเลือกสารในการฉีดแล้วก็การผ่าตัด แต่ของขวัญของคลินิกเราคือผ่าตัดทางเลือกสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกคุณหมอก็จะหานวัตกรรมใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ จากการตรวจคนไข้วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน แล้วก็จะเลือกสิ่งที่ต้องต้องให้คนไข้ที่ดีที่สุดนะคะ
สวัสดีครับ สุขสิทธิ์ทวีผลนะครับ เป็นกรรมการบริหารบริษัท บี แฮป Medical จำกัดนะครับ ก็สำหรับ บี แฮป เองครับเอ่อเรามีชื่อคลินิกอยู่ สอง ที่ในกทมนะครับ ก็จะอยู่ที่ตึกจัสมินนะครับ ตรงอโศกสามารถไปได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็เอ่อรถใต้ดินนะครับ อยู่อาคารจัสมินครับ ชั้น บี หนึ่ง แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บางนานะครับ ก็สำหรับ บี แฮป เองครับ เราก็เอ่อได้รับการ แล้วก็เราเราเราเรียกว่าคลินิกเรามี first hand experience กับตัวกับ Atelocollagen นะครับ หรือว่า CartiZol โดยที่คนไข้ครับก็คือเคยทำมาทุกอย่างละ จนกระทั่งอาจจะต้องหลังจากนี้ก็คงจะต้องไปไปถึงการผ่าตัด นะครับ แต่ว่าก็ได้มาฉีดตัว CartiZol ก่อนนะครับ ผลปรากฏก็คนไข้มีอาการดีขึ้นตามลำดับครับ ภายในระยะภายในระยะเวลาหลังจากการฉีดอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือน pain คนไข้ pain score ลดลงเยอะมากเลยครับ แล้วก็ในขณะตอนนี้ก็คือเรียกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าตัว CartiZol อะครับมันเหมือนกับเป็น game changer เลยสำหรับตัวสำสำหรับการรักษา โอ เอ knee หรือว่า โรคข้อเข่าเสื่อมอะครับในในในไทย โดยที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่คนไข้อาจจะไม่ต้องผ่าตัด นะครับ แล้วก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วย นะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นพดลนพคุณนะครับ ผมทำเป็นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท The Parents จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นการทำธุรกิจทางด้าน Wellness and Rehabilitation นะครับ ผมมีธุรกิจอยู่ สอง ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็น The Parents นะฮะ Nursing Home ซึ่งจะดูแลผู้สูงอายุครับ รับดูแล Rehab หรือว่าฟื้นฟูกลุ่มผู้สูงอายุ post stroke นะครับ แล้วก็หลังผ่าตัดต่างๆ โดยเฉพาะผ่าตัดกระดูกและข้อ นะครับ รวมถึงกลุ่มผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ความจำเสื่อมเหล่านั้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สุริยะปิยะพดุงกิจนะฮะเป็นประสาทศัลยแพทย์ ไม่ได้เปิดคลินิกไม่ได้ทำโรงพยาบาลเอกชนที่ไหน แต่ว่าจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน มาปรึกษาว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเขาปวดเข่านะฮะ อันนี้เลยฐานความรู้เรื่องมันก็จะมีเรื่องของสเต็มเซลล์บ้างคอลลาเจนบ้างอะไรบางครั้งนี้ฐานความรู้คือ ในข้อในข้อเนี่ยจะประกอบด้วยคอลลาเจน type สอง คอลลาเจนชนิดที่สองเราก็เลือกคอลลาเจนมาใช้ ก็ปรากฏว่าเขาก็ใช้ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาการดีขึ้นนะ อาการปวดเข่าลดลงเดินได้คล่องขึ้น และอีกอันหนึ่งที่ที่ไม่คาดคิดคือผิวมันใสขึ้นด้วยนะฮะเพราะนั้นปรากฏว่าพอใช้ไปเนี่ย เขาก็มา response ที่ดีพ่อแม่พ่อแม่เดินได้คล่องขึ้นอาการปวดเข่าลดลงผิวเนี่ยผิวสดใสขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นครับประสบการณ์ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับผมการนะครับเป็นผู้จัดการแผนกพัฒนาธุรกิจนะครับจากเอ่อเครือ Chancery Home Group นะครับโดยที่ก่อตั้งโดยนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะครับก็จริงๆเราเป็น business ที่เอ่อมีตั้งแต่ในเลเวลของโรงพยาบาลผู้สูงอายุเลยนะครับไปจนถึงเอ่อในช่วงปีนี้เราก็เริ่มเปิดขยายรายธุรกิจมากขึ้นนะครับเป็นคลินิกกายภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของ home care ด้วยก็จริงๆรวมสาขาเนี่ยเรามีประมาณสักสิบสาขาแหละทั่วกรุงเทพนะครับแล้วก็ ตัวของล่าสุดเนี่ยเราก็เข้าไปเอ่อ เอ่อ support เรื่องงานของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับที่โรงพยาบาลวิมุตตรงสะพานควายนะครับก็จริงๆแล้วในเอ่อในส่วนของ business เราเนี่ยจริงๆเราค่อนข้างจะคุ้นเคยดูแลเอ่อผู้สูงอายุที่จริงๆเรื่องเข่าเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับเราก็แทบจะเป็นปลายทางแล้วของผู้สูงอายุที่จะต้องมาอยู่ที่เราแล้วก็เอ่อทำฟื้นฟูอย่างหนักนะครับจริงๆก็เอ่อแต่ว่าทาง Chancery Home เนี่ยจริงๆเราเป็น partner กับทางของ VIKTAS อยู่แล้วที่เรามีการเอ่อ co กันในส่วนของ Product ที่เป็นเอ่อ High Technology Rehabilitation Robotics นะครับก็ตอนนี้จริงๆเราก็กำลังเอ่อเราเป็นองค์กรที่จริงๆเรามีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นอย่างมากกับตัวของ Product ใหม่นี้นะครับที่จะเข้ามาแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นจริงๆเรา service เราจะเป็นปลายทางของคนไข้ที่ผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเนี่ยก็ จริงๆทางทีมเองเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมันมีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะ support เพื่อคุณภาพชีวิตของเอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเอ่อผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่าเนี่ยก็ทางทาง Chancery Home Group เนี่ยมีความมั่นใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางคุณไอวี่แล้วก็บริษัทวิคตัสด้วยครับ